สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับช่องของต้นหลิวรีวิวนะ
จำหน่ายหลอดไฟแอล อี ดีหลอดจีแปดแอล อี ดีเครื่องใช้ไฟฟ้าเอ็น ที วีคนละสองพัน
วันนี้ก็จะมารีวิว
บริษัทเอ็น ซี เบเกอรี่ควิปเมนต์จำกัดผู้จัดจำหน่ายนำเข้าอุปกรณ์เบเกอรี่ทุกชนิด
ขนมนะคะที่ซื้อมากันนะคะโอเคเราไปดูกันเลยก็อยู่ตรงนี้นะ
คนละสองพัน
เดี๋ยวเราจะมารีวิว
บริษัทเทรดโภคภัณฑ์เอนจิเนียริ่งจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสีย้อมไม้วูดเทคคนละ
ทั้งขนมและทั้งของเล่นอะไรพวกนี้นะโอเค เราไปดูกันเลยนะคะ
สองพัน
ก็ไม่ค่อยเยอะนะ
บริษัทเอสบริษัทเทอร์โบชาร์จ
เรามาดูเสื้อกันก่อนเลยนะคะ
และเทคนิคล่างเทอร์โบชาร์จคนละ
อันนี้เสื้อที่เราซื้อมาก็คือเสื้อที่เราจะใส่ไปในวันพฤหัสนะคะ
ส่วนผู้ที่จะได้ต่อสู้แตกครับต้องรอสี่คนเหมือนกันครับฤทธิชัยเสมาเสือมังกรทองศักดิ์บริดำศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนและเจนณรงค์ทอทักษิณจะรับเงินรางวัลดังต่อไปนี้
คือมันเป็นชุดไทยนะ นี่ อันนี้เป็นโจงกระเบน
ห้างหุ้นส่วนจำกัดเอ็ม
เป็นโจงกระเบนนะ
พีพี ผู้ผลิตกาวอุตสาหกรรมตรา เอ็ม พี พี คนละ สองพัน ยาเครกคูชนิดแคปซูลเป็นยาแผนโบราณคนละสองพันตลาดค้าส่งผลไม้อัยราคลองหลวงปทุมธานี
แล้วก็เป็นเสื้อขาวนะคะ เป็นเสื้อขาวแบบนี้นะ
คนละสองพัน
โอ้ย
อิวเจิ้งปูเซินเตียวหนัง
เป็นรูปนี้นะคะ
และคุณสายชนชัยวัฒน์กุลคนละ สองพัน
โอเค ต่อไป
มีประเทศ
โอเค ก็คือ
จำหน่ายปุ๋ยเกตเวสซี
โอเค ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นของเล่นก็คือลูกโป่งนั่นเอง
ครับ และรางวัลต่างๆครับ ที่หนึ่งที่มีโอกาสมาชกที่ช่อง
นี่ อันนี้ซื้อมายี่สิบบาทเอ้ยยี่สิบบาทละ
นี้นะครับคุณธนากร
โอเค นี่นะคะ
ร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ครับ
ใหญ่มากไม่รู้จะเอามาทำอะไร อ่า เรารู้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็น
การน้ำหนักที่ค่อนข้างสบายครับ
อะไรดีนะ สกุชี่
ร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์พิกัดนั้นร้อยสี่สิบเจ็ด
สกุชี่ยืดๆนะสกุชี่ยืดๆเห็นไหม โอเค
กันที่ ร้อยสี่สิบสาม
ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นของที่ซื้อมาจากโลตัสนะคะ จะมีรีวิวนี่ก่อนเลย <laughs> รองเท้าหรือว่าเกิบนั่นเอง
ใครคือแชมเปี้ยน ฟอร์มล่าสุดก็ชกกันมาแบบสนุกครับ
นี่นะคะ
ครับชกกันเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ
เป็นแบบนี้นะ เห็นไหม
แปดสิบพรรษา จังหวัดนครราชสีมาครับของคุณสากลชัย
ราคายี่สิบเก้า บาทนะคะ เดี๋ยวไม่โฟกัสแป๊บนึง
เต้นเร้าใจเชือดเฉือนครับจนวินาทีสุดท้ายครับคู่นี้ครับ
จะโฟกัสไหมเนี่ย
นี้ก็ถือว่ายังจำกันได้ครับ
เห็นไหม โอเคยี่สิบเก้า บาทนะ กล้องโฟกัสมาก
ระยะเวลาเกินกว่ายี่สิบเอ็ด
บอกไว้ก่อน
วันครับ
ครับจากวันที่หนึ่งมาวันนี้ยี่สิบสี่
นี่จำตัวนั้นจะไป มันนี่ไปออกกันแล้วค่ะ
ก็ยี่สิบสามวันก็ยังจำกันได้ครับว่าอาวุธ
จะไปซื้อยาของลุงกับผี เหมาะมีคน
รูป
ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นพวกขนมนะ
ใครเล็กใครใหญ่ก็ด้วยสายตา
เป็นพวกขนม ต่อไปเอ้ย
ซีรีส์
ต่อไป เป็นพวกขนมนะคะ ก็จะมี
เฉลิมพระเกียรติ
ขนมโลตัสขาไก่
แต่ว่าอายุประมาณเก้าขวบก็ได้มาย้ายมาอยู่ที่
ขนมอะไรเนี่ย ขนมเจ้าหนอนเนี่ย ไม่รู้จักเหมือนกัน เป็นขนมอะไร แค่ซื้อมากินกินนั่นแหละ
อยุธยา
เอามารีวิวเป็นช็อกโกแลต
แต่พี่เขาคือเพชรสิริ เขาเป็นแฝดน้องครับคนนี้
ก็อันนี้เป็นนี่นะ
ปสิริ
โดเรมอนอะไรพวกนี้แหละ
เก่งมาตั้งแต่เล็กๆครับ
แล้วก็มี
ร้อย ปอนด์นิด
อันนี้คือเราชอบนะ เราก็เลยซื้อมาสองกล่อง อร่อยมาก เดี๋ยวคลิปหน้าจะมากินนะคะ อันนี้รีวิวไปก่อน ก็เป็นแตงโม อันนี้เราจะเก็บแพ็กเกจไว้เป็นแพ็กเกจสกุชี่โดยแกะข้างหลังนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าจะกินนะ